สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Seven Days to Die part ที่ ยี่สิบแปด กันแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาฟาร์มแถวโซนนี้กันนะครับผมโอ้โหใหญ่มาก บอกเลยว่า ฟาร์มกัน หลาย <laughs> น่าน่าจะหลาย part แล้วเนี่ย <laughs> part สอง part ได้แหละไหม อาจจะเยอะหน่อยสำหรับ part ที่แล้วของเราก็ airdrop มันลงตรงนี้ก็ไม่ได้มาเอานะฮะ ก็ กะว่าจะมาเอาพอดี
I've got a bad feeling about this.
ก็มาฟาร์มเมืองเลยแล้วกัน พอดีเลยมึง จะเก็บกวาดพวกแกให้หมดเลยเจ้าเมืองบ้าเยอะไปไหนนี่อ่ะมันก็เริ่มจากตรงนี้กันเลยแล้วกันนะ พื้นที่ ร้านขาสภานี่เนี่ย คิดว่าจะมีของไหมฮะ กระดาษ กระดาษขอบครับที่ให้แต่กระดาษเออ มีอะไรอ่ะเฮ้ย อืมวิ่งมาทำไม เฮ้ย มันตัวเขียว อ๋ออ๋อทิ้งก่อน ปอย อืม อืมหัวรั่น เครื่องมือแลบ ที่ไม่มีอะไรเลย แต่มีเขียวตัวหนึ่ง เออ อะไรเนี่ยปลายคู่หูเราจะไปไหนดีฮะโอเค ไปฮะ <laughs> เจ้านายจะลงไปไหนเอาข้างล่างไงล่ะ ถามแปลกๆเออ วิ ไว้ อะไรดังนั้นน่ะ วาเด วิ อันนี้อ่านแล้วของมันชี้ไปทางนี้ใช่เปล่าอ้าวเฮ้ย ออกมาทางนี้มันชี้ไปทางไหนกันแนวเนี่ยในห้องเหรอห้องนี้เปล่าแล้วปนก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยบาดานฉันจะเสียเวลากับตรงนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยห้องไหนเนี่ย ไม่ทางบอกว่าทางนี้วะมันโล่งๆอ่ะมันไม่มี มาตรงนี้ลุ้น อุ้ย อืม เอ๊ะเสียงนกเฮ้ย อ่า วิ่งได้เหรอ ก่อนหนาแล้วพี่ชายแต่ที่เรารู้มันมีชั้นสองไอ้ชั้นสามดิเจ๊เอ๋
Prepare for conflict.
เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไร อืม อืมอืม ลั่นไปดิ อ้าวแล้วทางไหนมันมีทางอ้าวสะพายไหนวะเนี่ย โอ้โน มันหลายทางเชิญ ห้องไหนวะเนี่ยบอกฉันทีว่ามันอยู่ห้องไหน โอ้เดินมาสองที่ไม่เจอสักที่เลย มามาอยู่ตรงนี้กันต่อดีกว่าหวังว่าตรงนี้จะมีของนะอุ้ยตกตกใจโดน <laughs> โอ้ยพุ่งมาก็ตกใจเลย
Master, we are not alone.
วิ่งช้าปลอดภัย แต่ถ้าวิ่งเร็วไม่ไหว นั่นแหละเดินช้าๆเข้าไว้ อุ้ยหืม อุ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ ตบสแลงเลย มันไม่เอ ไอไม่หิวให้เลยอ่ะ ทำไมไม่หิวให้ฉันเลยโอ้ หวัดดี ตาย โอ้ โอ้ เฮ้ย หมดกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ยเอ้า โอ้ยดีด้วยกันระเบิด ย่าทำอย่างนี้เยอะเกิน อืม เติมส่วนแป๊บ ใจเย็นนะ จะพังแล้วเนี่ย ซ่อมก่อน โอ้ยนี่ไงชุดกำลังสี ตอนนี้บอกเลยว่ามีเยอะป่ะมีครบยังวะ อุ้ย
I've got a bad feeling about this.
โอ้หันมาก็จะอีเลย ยังไงทางไปต่อ เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย แหม ถ้าโผล่อย่างนี้ไม่ตกใจหรอกแต่ถ้าแบบมาอุ้ย เสียงเงี้ยตกใจอันนี้ตกใจ โอ้ย มันมาตายแล้ว เครื่องปั่นไฟเหรอโอ้ย อะไรวะเนี่ย ไปนก ตาย เฮ้ย สปรายอยู่หน่อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ เยอะไปเปล่า อืมอืมอืม ดูถูก Desert Eagle ใช่แล้ว แต่ supply อยู่ไหนวะ เฮ้ย หลอกตายอะ มันมีไม่ได้ supply เนี่ย เฮ้ย ใจ สลับทุกปืนอะบอกเลย หลัน เฮ้ย ตรงนี้ นี่แล้วลมคมใน เปิดไม่ได้ต้องเฮ้ย หืม เขากำลังทำธุรกิจอยู่ไอ้นี่ อย่ามาขัดสิ เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่ง อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร
My senses have picked up something.
แป๊บนอแป๊บนอ เฮ้ยมีทางลงว่ะ เอ่อ เหล็ก น้ำ เฮ้ยแล้วสะพายไหนวะ โอ้เดินมาหา หลายหลังแล้วเนี่ย โอ๊ยเจอละ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงขึ้นมาไอ้หนู อะไรอะไรทำอะไร อืม ขึ้นแหละขึ้นมานั่นแหละขึ้นมา ใจตัวเธอ ปังปังปัง โอ้ อะไรมาน่ะ โอ้ย เยอะไปเปล่า ต้องซัดด้วยสองอืม อืม อืม
Incoming enemies, prepare for conflict.
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ กันหลังด้วยคู่หู แหมมาเยอะเจียว อุ้ยเยอะไปไหมเยอะไปเปล่า นี่แน่ เฮ้ย มันเรียกพวกมันเรียกพวก สองทางไกลสองทางไกล เออ อันนี้เก็บไปคอนมา โอเค อาหารน้ำ ออกครับไม่เอา อันนี้ ซื้อเฮ้ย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  เยอะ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  อุ้ย อุ้ยมีไก่ด้วยเหรอ แม่ เยอะจริงๆเลย อย่าแล้ว เฮ้ยอืมยาต้าน ปลดล็อกกันแล้วกันจะได้อะไรกันนะ วิ
Master, we are not alone.
อย่านะ ถึงเราพลิกจะเยอะก็เถอะนะแต่ว่าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย เออนั่นแหละเยี่ยมไปเลย เออ อือได้อะไรเนี่ย โคตรไร้สาระเลยได้อะไรกัน โอ้ยให้อะไรมาเนี่ย ปืนไม่ได้สักอย่างเลยปืนอ่ะขอปืนดิ เฮ้ยเฮ้ย
My senses have picked up something.
อะไรลุกไฟได้วะ เอ้ย คนติดไฟ ซอมบี้ติดไฟ รู้สึกว่าโซนนี้จะแทบไม่ปลอดภัยเลยนะอุ๊ย โอ้ย ไม่ปลอดภัยเลยโซนนี้ ไปไหนไม่ได้ฮะนี่ต้องมานั่งเคลียร์ซอมบี้ฮะงั้น มันจะฟาร์มลำบากเอาใจจริงนะผมอยากต่อขึ้นข้างบนมากเลยเสียเวลา เราก็ทำกันเลยแล้วกัน ปกติเราก็ต่อตัวไง ถ้าไม่ต่อตัวมันก็นี่แหละมันก็จะฟาร์มนานหน่อย เพราะซอมบี้มันเยอะ Where are you อุ้ยของเยอะเลย แล้วประตูนี้มันไม่แปลกๆ เฮ้ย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  โอ้โห อืม อืม เดินปุ๊บมันแผ่มาปั๊บ เฮ้ย แป๊บนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยระเบิดได้เหรอ อืม เฮ้ย ไปที่หน้า อัดไปที่หน้า เฮ้ย เฮ้ยอืม แน่มือยาวแล้วเกินพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มคนนี้
My senses have picked up something.
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันแค่มาหาของ ไม่ต้องการจะมีเรื่อง กองกอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาเดี๋ยวติดสนาไฟกลัว เฮ้ยกางเกง เฮ้ยของดีนี่มา อ้าวตายแล้วตายแล้วของดี แต่กางเกง อื้อหือ กำลังจะไขเลย เกือบแล้วเกือบควักปืนไม่ทัน เอ้ย พื้นที่นี่แบบไม่ค่อยปลอดภัยอะไรวะ โอ้โหล็อกพิกเยอะมาก รู้เรื่อง นี่ฮะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโซน โซนหน้าไปล้มจริง เอ้ย เดี๋ยว ให้
Master, we are not alone.
ให้ ขี่นี้ก่อนนะ เฮ้ย เออเออเดี๋ยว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  อ้าย โอ้ย เกรงใจกระสุนมั้งเฮ้ย อืม อุ้ย โอ้ย เกรงใจหน่อยเกรงใจหน่อย จะฟาร์ม จะฟาร์ม ฟาร์ม เฮ้ย มันเยอะจังวะ อืม เยอะเท่าไหร่ก็ไม่หมด โอเค ต่อไปมาร้านพิซซ่ากันดีกว่าฮะโอ้ยวุ่นวาย วุ่นวายมากเลย โอ้ยทาง
My senses have picked up something.
ไว เยอะไปไหนฮะมีใครพอรู้ไหมว่าฮิวมันทำยัง ไงอะ
It is a pleasure to serve. This ought to make you feel better.
เนี่ย มันไม่ยอมฮิวอ่ะไม่รู้เป็นไร ต้องกดเองอ่ะ บางทีผมก็ไม่อยากกดเองอยากอยากให้มันฮิวอัตโนมัติให้ผมอ่ะ มันต้องมีอะไรอ่ะ ช่วยบอกหน่อยนะใครรู้ ผมไม่รู้มันฮิวยังไงอ่ะให้มันฮิวฮิวเองอ่ะ อุ้ยทำไมทางแปลกๆวะ ทางขาดซะด้วย แหมเอาซะร่อนเลยฮะ เอ้ยอะไรผักวะ แหม ถล่มไหมเนี่ย
Master, we are not alone.
มาดิก็มาดิครับ มาดิมาดิ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันโดดมาได้โดดมาได้โอ้ย ถึกชิบเป่งเลย เฮ้ยไอ้ดรอปลง แต่ลงไหนแค่นั้นเองเฮ้ย นอน อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องลงมาเฮ้ยใกล้ๆเอง แต่รู้สึกว่าหลังๆไอ้ดรอปเริ่มไม่ดรอปปืนอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยกระบองกระบองกระบอง เสียงไล่หลังมาแล้ว เนี่ยรีบฟาร์ม เพราะว่าพื้นที่ ฟอร์มยังมีอีกเยอะ เราจะมาค้างตรงนี้ไม่ได้ แว่นการรับรู้แนว ไม่ drop อะไรเลย เฮ้ยมีได้อยู่นะ เสียงร้องอะไรไม่รู้โหยหวนจะจัด ไม่สนไม่สนเราจะรีบเอา โอ้ย โอ้ยรู้ว่า lockpick เยอะแต่ใจเย็นๆนะ นั่นแหละอะไร อ๋อ very good drop อะไรให้เนี่ย โอ้โหซอมบี้เยอะชิบหายเลย เฮ้ยแย่ละ มาดิก็มาดิ ซอมแรงนะเว้ย เฮ้ย โอ้ยสปินไล่ลาวรถเลยฉันเนี่ย อืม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  เฮ้ยหมีใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
Master, we are not alone.
แม่ เอาอะไรตรงนั้นมันอะ อันตราย ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นอะ โอ้โหกองทัพผี กองทัพซอมบี้โอ้ ไปแล้วไปแล้วแหมหนีมา วู้ อ้าย อะไรวะเนี่ย โอ้ย แม่ยิงแห่มาเพียบเลยทีนี้เอา โอ้โหโซนเฮ้ย ไม่อภิรมแล้ว เอาไง ศูนย์ลูกซองมีห้าร้อยนัดนะเว้ย ก็มาดิ มาดิ มาดิ มาดิก็มาดิ มาดิมาดิมาดิ ต่อให้ มาร้อยตัวก็ไม่กลัวแต่ตอนนี้อย่าเรียกได้ไหม อืม แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้ว ไปไกลๆเลยนะอืม อืมอืมอย่าให้เป็นขอบหกนะเว้ยขอบม่วง บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน ตบไม่พักเลย ตกไม่พักเลย ไม่พักเลย ตกไม่พักเลยนะ อืม ให้ฟาร์มได้ก่อนไหมฮัลโหล โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
Master, we are not alone.
อย่ามาระเบิดเท่านี้ เอาไป เฮ้ย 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 อือหือ โอ้ย ฟาร์มยากว่ะ พื้นที่มัน ผมต้องมานั่งเคลียร์ซอมบี้อ่ะตอนนี้ ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวนะ ขอฟาร์มแบบสงบไม่ผมไม่ได้วะ เดี๋ยวดิ มันเยอะไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด โอ้โห บอกแล้วฟาร์มยากจริงครับ ดักเลยมาอย่างนี้ ยิงให้ฝุ่นเลย ของอยู่ชั้นบนสินะ ได้วิชาต่อตัวแล้ว เออ เออ แหมเห็นแล้วของ
Incoming enemies, prepare for conflict.
ไปคุยกันเล่าง่วง เฮ้ย นก แหม อย่าวิ่งมา เอ้ย บากลำบนลูกใหม่ ให้ประหยัดกระสุนเลยเถอะ มานั่นแหละ เฮ้ย ตก ไม้เป็นไร ขึ้นใหม่แล้วกัน อุ้ย ลงปลอดภัย อะไรไม่รู้ อย่า โอ้ย ศูนย์โอ้ย ดอกกระสุน เจ็ดจุดหกสองให้หน่อย โอ้ย ไม่ดรอปปืนก็ดรอปกระสุนนะบอกเลยว่า ขอเยอะ เอาไว้ไปฟาร์มตัวอื่นเถอะ ตอนนี้ปืนจะพังหมดแล้ว <laughs> ลำบากลำบนมากเลยมาฟาร์มนี้ ซอมบี้มันแห่กันมาไม่ใช่หรอก เยอะ เยอะเกิน อุ้ยใจเย็นนะฮะ อุ้ยจะพังเยอะเลย โอ้ย ใจเย็น โอ้ค้อน <laughs> เอามาทำไม เฮ้ยลูกซองเหรอ เรียนรู้ เราต้องเรียนรู้ ลงไปที่ผมจะไม่โดนตบตายไหมฮะ ไม่มั่นใจเลย อ่าจะเอน้องหมา แม่ สู้โหสวบเข้ามาหน้าที่นอก เฮ้ยนก อันนี้ก็จะน่าจะไม่มีอะไรพิเศษนะ ขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรเลย
I've got a bad feeling about this.
สูว่าแถวนี้ฝน เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีมีมี ว่าอะไรไม่อยากมาตรงนี้พวกหมีมันอยู่นี่แหละโอ้ย โอ้ย โอ้ยกระสุนหมดเลย ป้าเอ้ย มาเฝ้าของอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้ย แพ็คลูกซองออโต้ในตำนาน อย่าบอกนะว่า เอ้ย สาวผาวก็มาเลยวะเอ้ นี่แหละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมามันตามมา ตามมาทำไม เฮ้ย สิ่งที่ผมถามหาก็มาถึง <laughs> เอ้าแล้วบาดเจ็บที่ขาอะไรวะเนี่ย ฝนก็ตกโอ้ยมาโซนนี้ รู้สึกก็อะไรก็ไม่รู้ อืม ยังฟาร์มต่ออยู่นะ นี่เราฟาร์มไปแล้วอะทางเข้าปุ๊บ เออบนแล้วก็ไล่มาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไล่ตรงกลางตรงนี้ต่อลงมาล่าง
I've got a bad feeling about this.
เดี๋ยวไปไล่ข้างบนก่อนละโอเค
I am effective.
นี่ตึกนี้ตึกนี้เรายังไม่ฟาร์มใช่เปล่า เอ่อ ลงไปไหน เฮ้ยตก อุ๊บ เสียละ อืม หักเลยทีนี้ โอ้ยโน โอ้โหไล่สตกเลยเมื่อกี้เอา อะไรร้องอะไรร้องอะไรอืม โอเค เรื่องเรื่อง ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มันมีอะไรกันนะ อ่าสะพายหรือเปล่า มันชี้มาทางกล่องนะ กูเหนื่อย
You look injured. Let me help you.
โอเคมียาเฮ้ยเฟือกโอเคผมครับ ต้องลองไปสำรวจดูว่ามีอะไรข้างบนนะ แต่ ก็หวังว่า เป็นของดี
Ease the pain.
ลงมาเรื่อยๆ เอาตัวนี้ วิ ผมคิดว่าน่าจะมีของดีนะ
Incoming enemies, prepare for conflict.
มีบันไดด้วย แล้วก็มีนกด้วยอุ้ย นั่นนะ โอ้โหโดนอีกแล้ว <laughs> ดรอปง่ายอย่างวะ แต่มันเป็นขอบหนึ่งอ่ะ เราจะได้ขอบดีๆหน่อยเถอะ เอ้ย มีชั้นใต้ดินเลยไปเปล่า มันโล่งๆจังวะ จริงจังปะเนี่ย เอ้ยมันรู้สึกอันตรายมันจะเข้ากับตัวกูจังวะ <laughs> โดนตบไหมเนี่ยเงี้ย น้องวิ่งได้ ตกใจหมด นี่ไง โถ่เอ้ยมันจะมีรังลับซะอีก นี่ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วแหละที่เราจะมาดู ว่ามีอะไร โดนหิวหน่อย
This ought to make you feel better.
ยาเยอะ เว้ย ไม่น่าจะมีอะไรป่าวะเฮ้ย มันแน่
Incoming enemies, prepare for conflict.
เริ่มทุ่มหนึ่งแล้ว โอเคเราจะพักตรงนี้นะครับตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้ว อยู่นานกว่านี้เดี๋ยวซอมบี้โผล่ เดี๋ยวจะซวยกันหมดนะฮะ ก็สำหรับ Seven Days to Die ไอสำหรับ Seven Days to Die part นี้ก็ขอจบเพียงนี้นะผมก็ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ติดตามกันด้วยนะครับ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินตอนนี้ก็ ตีสองแล้ว ชีวิตจริงนะไม่ไหวแล้วง่วง เจอกัน